สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพาทุกท่านมาที่บ้านนาโพ ตำบลโพไซอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับ พบกับพี่อาคมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายอาคมพรหมเสนา บ้านนาโพตำบลโพไซอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารครับ
วันนี้พามาชมระบบท่อน้ำล้นนะครับ
ครับ
มันทำงานยังไงครับ
คือระบบท่อน้ำล้นนี่ เราอยากให้ระบบน้ำมัน ให้ในนาข้าวนี่โดยที่เราบ่ต้องขุดคะนาขุดหยังนี่ คือเวลาเราอยากให้อยู่น้ำระดับใดนี่เราตั้งไว้เลย เวลาน้ำมามันสิได้อยู่แบบเวลาน้ำไหลมาดีมันสิหล่นลงไปแล้วก็โดยที่เราบ่ต้องมาปิดเปิดเราอยากตั้งระดับน้ำส่ำใดก็ได้ เวลาเราต้องการให้อยู่ระดับน้ำใดเราก็มาเฮ็ดของอ ของอคมลง คือคมลงแล้วก็ตั้งขึ้นก็ได้
ครับ
ถ้าอยากให้น้ำระดับใด
ถ้าอย่างนี้สมมติ เราต้องการระบายน้ำทำไงครับ
ต้องการระบายน้ำก็คือเราอยากให้อยู่ระดับน้ำต่ำลงกว่านี้เราก็ต้องคมลงอีกครับ น้ำมันก็สิไหลลงนะฮะ
อ๋อ
น้ำมันก็สิไหลลงบัดนี้เวลาเราบ่ต้องการอยาก อยากให้น้ำไหลเราก็งอขึ้น หรือเราอยากให้ระดับน้ำอยู่ส่ำนี้บัดเวลาน้ำมาหลายๆนี่มันก็สิไหลลงไปเองครับ
ครับ
มันสิไหลลงไปเอง โดยที่ว่าเวลาน้ำขาดเนี่ยน้ำมันก็สิอยู่เสมอเก่าครับคือระบบท่อระบายน้ำมันสิดีแบบนี้ มันสิช่วยให้ฆ่าหญ้าในไร่ในนาได้ฮะ
ก็เอาไว้น้ำไว้คุมหญ้าได้
ครับคุมหญ้าได้ อาศัยว่าน้ำคุมหญ้า
อย่างนี้ฝนหยุดตกแปลงแปลงบนก็ยังมีน้ำ
ยังมีน้ำครับ
แปลงล่างก็มีน้ำ
แปลงล่างก็มีน้ำครับเพราะว่าเราเฮ็ดของอละกันไว้แล้วครับ
แต่ถ้าตัดคะนาขาดนี่ฝนหยุดตก
ฝนหยุดตกแล้วทั้งเทิงก็น้ำบ่มีทั้งลุ่มนี่ท่วมไปเลยนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ใช้ระบบท่อน้ำล้นนะครับ
ครับ ครับ
ดูภาพรวมนะครับ
ครับ
ก็ไประบายแปลงลุ่มนะครับแปลงล่างต่อไป
แปลงล่าง
อันนี้เป็นการจัดการระบบน้ำกับพื้นที่นาขั้นบันไดนะครับนาไม่เรียบ ง่ายๆทำได้เองนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ